สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับวันนี้มาเก็บตกนะครับ ป่าช้ารถไฟที่มักกะสันกันนะครับ ป่าช้ารถไฟที่นี่ค่อนข้าง ค่อนข้างรกมากๆเลยครับ ชมบรรยากาศกันนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ต้นไม้ค่อนข้างเยอะมากเลย พยายามจะหามุมที่ใกล้ที่สุดเท่าที่จะมองเห็นได้แล้วนะครับ อีกสักขบวนนะครับ มุมอาจจะไม่ชัดนักนะครับ เพราะว่าเป็นการถ่ายจากนอกกำแพงนะครับ มุมนี้น่าจะสุดทางนะครับ เดี๋ยวจะลองไปหาทางอื่นดูว่ามีทางเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ มุมนี้ไกลนิดนึงนะครับ อาศัยถ่ายจากนอกกำแพงเอานะครับ ก็อาจจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จะเดินเลาะทางรถไฟไปยังสถานีมักกะสันกันนะครับ ลองมาชมจากนอกป่าช้าอีกสักมุมนะครับ ท่านใดตาดีก็ลองส่องดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นขบวนอะไรกันบ้างนะครับ ที่อยู่จอดอยู่กลางป่าช้าแห่งนี้ ดูทางขึ้นมาซะก่อนนะครับ ว่าขึ้นมากันยังไง บรรยากาศสะพานรถไฟนะครับ พาเดินข้ามไปด้วยกันนะครับ มาชมรถไฟจากนอกกำแพงกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับ บรรยากาศร้านสองข้างทางนะครับ ก็จะดูคันทรีหน่อยๆนะฮะ มักกะสันจะเป็นทางรถไฟเดี่ยวนะครับ ถึงสถานีก็จะเป็นแยกเป็นสองทางนะครับ รองเท้าก็ใกล้จะพังแล้วครับ พารองเท้ามาลุย เส้นทางวิบากตรงนี้นะฮะ วันนี้ก็สังเวยรองเท้าไปแล้วหนึ่งคู่นะครับ เพื่อแฟนๆชาว YouTube ทั้งหลายนะครับ ก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกันนะครับ ปิดท้ายคลิปกันไว้ด้วยตู้โบกี้โดยสารแปลกๆนะครับ